สวัสดีครับเพื่อนๆทีมโดดเดี่ยวทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมีเกมมาพูดถึงกันอีกแล้วเนาะหลังจากไปแตะเกมอย่างอื่นมาพอสมควรนะครับผมเกมที่จะพูดถึงวันนี้นะเราจะมา unbox ให้ดูกันนั่นเป็นเกมของคนไทยนะครับผมตอนเมื่อสักประมาณแบบช่วงเที่ยงนี้ก็น่าจะพอได้เห็นกันแล้วเนาะผมได้เกมอะไรมาโอเคนะครับเกมที่เราจะเอามาพูดถึงวันนี้ได้แก่เกม QuestMaster Revival นะครับผม The Adventure Card Game นะ ก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันตัว QuestMaster เนี่ยมันเป็นเกมของคนไทยนะครับผมโดยบริษัทของคนไทยนะ ชื่อบริษัทคือ All Sense Studio นะครับผม น่าจะใช่นะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ที่เอ่อ สองถึงห้า คนนะครับผมมีคำเตือนก็คือ not eat ห้ามกินนะ ก็เดี๋ยวต้องมาดู component กันว่าทำไมถึงต้องมีคำเตือนอย่างนี้ แล้วก็เล่นได้ที่ สิบสี่ บวกขึ้นไปนะครับผมตัว QuestMaster เนี่ยมันเป็น BoardGame นะ น่าจะเป็น BoardGame เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันเป็นเกมสไตล์แบบคล้ายๆแบบ Monopoly แต่ว่าเป็นเกมแบบแนว Adventure ด้วยมี CardGame มีอะไรอย่างนี้ ก็คือเหมือนแบบเล่นเหมือนเกมเศรษฐีเนี่ยแหละ แต่ว่าก็คือแบบ มีตัว character มีอะไรให้เล่นเดี๋ยวเราลองดู component กันนะ คือจริงๆผมก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนหรอกแต่ว่าเออลองไปหาอ่านดูนะครับผมของค่ายเนี้ยก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาทำ QuestMaster เนี่ยมันจะเป็น CardGame ที่ชื่อว่า Summoner Master ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อนที่จะแกะนะ อันนี้คือเป็นตัว base game นะครับ ตัว QuestMaster Revival แล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวเหมือนเป็น expansion ชื่อว่า Hydra of Warrock นะครับผมเป็นตัวเป็นภาคเสริมของตัว QuestMaster นี่แหละนะคนที่เอ่อ pre-order ไปก็น่าจะน่าจะสั่งเป็นชุดนี้กันทุกคนแหละนะครับผมตัว Revival เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเป็นรีเมคของตัว QuestMaster นะ คือ QuestMaster เนี่ยมันเคยออกมาก่อนหน้านี้ แล้วมันก็คือเลิกเป็น out of print ไปแล้ว แล้วก็กลับเพิ่งกลับมาทำใหม่ แล้วก็ให้ pre-order เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มาวันนี้ถือว่าส่งเร็วเหมือนกันนะ โอเค ชุดต่อไปที่ผมได้มาในชุดนะครับผมผมสั่งเป็นชุด combo ไปนะ มันตัวแถมเขาก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าการ์ดสัตว์เลี้ยงนะหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้เป็น promo card promo card จริง ๆ แล้วมันมันเอ่อเป็นการ์ดของตัวเกม Summoner Master ที่เป็น CardGame เนี่ยแหละ แล้วก็ในชุดเนี่ยมันจะเป็น Summoner Master ที่เป็น character ของตัว Quest Master แต่ว่าพอดีผมข้อมูลน้อยไปหน่อย พอดีว่าทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาติดต่อมาบอกว่าไอตัวการ์ด promo ของตัว Quest Master เนี่ยมัน มีจำนวนจำกัดแล้วคนอยากได้เยอะอะไรเงี้ยขอให้เปลี่ยนชุดมาได้ไหมอะไรประมาณนี้ พอถามไปถามมาปุ๊บผมว่าเอ้ยฟังแล้วว่ามันมันเป็นของ Summoner Master มันไม่เกี่ยวกับ Quest Master ผมก็เลย อะอะไรก็ได้นะเลือกมาให้ละกันเป็นชุดอื่นเขาก็น่าจะเลือกชุดเป็นตัวเชสหรืออะไรของที่เป็นเกมอีกเกมหนึ่งของของค่ายเขาอะนะแต่พอมาอ่านทีหลังแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยผมพลาดไปละเพราะว่าไอ้การ์ดที่มันได้มามันจะเป็น character ของพวกนี้จริงๆใช่ไหม ซึ่งต่อให้ผมไม่ได้เล่นไอ้ตัว Summoner Master ผมได้การ์ดที่มันเข้าชุดกับพวกนี้มันก็น่าจะดีกว่าจริงป่ะ ก็แต่ไม่เป็นไรก็ก็พลาดไปแล้วนะครับผม ชุดต่อไปผม สั่ง pre-order คู่กับตัวนี้มาด้วยเป็น QuestMaster แต่เป็น Small World นะ Small World ก็เป็นเกมแยกต่างหากเลยนะชื่อ QuestMaster เหมือนกันแต่เป็นเกมแยกต่างหากไอ้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดคือสไตล์มันจะเหมือนงูตกกระไดอะ นึกออกไหม เออก็เดี๋ยวเราลองมาแกะดูด้วยแล้วกันเพราะไหนๆก็สั่งมาละนะครับเป็นชุดของ QuestMaster เหมือนกัน นะตัวนี้เล่นได้ สองถึงห้า คนคือชนิดของสินค้าเป็นของเล่นเด็กเสริมทักษะเลยนะ เออก็เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นะครับผม โอเคเป็นแบบเหมือนกับซีรีส์ QuestMaster เหมือนกันแต่เป็นอีกเกมหนึ่งแยกไปเลยนะ แล้วก็ของที่เขาให้มาอย่างอื่นก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนกับตัวโปรโมทของตัว Summoner Master นะครับเป็นพวกแบบ character ของการ์ดนั่นแหละ แล้วมีอะไรอีก อันนี้ด้วย นี้เป็น น่าจะคล้ายๆกันก็เป็นพวกแบบ เหมือนใบปลิวโปรโมทนะอันนี้อันหนึ่งได้มาสองอันนะครับผม โอ้ จริงดิ <laughs> เป็นรูปพระพิฆเนศเหรอแล้วก็มี Summoner Master คือหมายความว่าในเกมเขามีพวกเทพพวกนี้ให้เล่นด้วยเหรอ จริงอ่ะ ใครเคยเล่น Summoner Master ถ้าไงมาตอบผมหน่อยนะครับว่าพระพิฆเนศกับ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครอ่ะพระแม่อุมาเทวีเหรอ เออลองมาตอบหน่อยว่า ใน Summoner Master เนี่ยมันมีเกมมีตัวละครตัวนี้ให้อยู่จริงหรือเปล่าเอาโอเคเดี๋ยวเรามาแกะตัวหลักก่อนแล้วกันนะครับ ตัว QuestMaster เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ตัวนี้เขาแพ็คมาเลยนะครับผมนี่ก็ บอกว่าเป็น twin pack แถมการ์ดแปดแบบด้วยยังไม่รู้นะว่าการ์ดเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองแกะดูก่อน โอเค จริงๆเขาก็บากรอยมาให้อยู่แล้วทำไมผมต้องใช้มีดด้วยเนาะ โอเคอันนี้เป็นพลาสติกชั้นแรกที่เป็น แพ็ค สองตัวนี้ให้อยู่ด้วยกันนะครับผมอ่ะเราลองมาแกะตัวหลักกันก่อน ใช้มีดแล้วกันจะได้แบบ เป็นรอยบากนิดนึง เท่าที่ดูนะ ก็ เอาจริงๆนะครับ มุมมองภายนอกก็คือมันก็เป็นกล่องกระดาษที่ คุณภาพอาจจะ ไม่ได้ดีเทียบเท่ากับกล่อง BoardGame ทั่วๆไปที่มีราคาสูงอย่างชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ผมจ่ายไปรวมค่าส่งแล้วนะพันประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเองอะ หนึ่งพัน กับสี่สิบ บาทมั้งคือคือคือ ได้ไอตัว Small World มาแล้วด้วยนะ คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยรวมของแถมมันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่ง คุ้มคุณภาพไหมมันก็น่าจะโอเคอยู่นะ กล่องมันก็เหมือนกับว่าเป็น packaging ของของทำในไทยอะนะครับ ก็ packaging อาจจะคือรูปสวยแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้ดูดีมากอ่ะโอเคมาดูในกล่องกัน อย่างแรกที่เห็นเลยเป็นคู่มือการเล่น เป็นคู่มือก็เป็นสองสีนะ เป็นขาวดำแต่มันก็เป็นขาวน้ำตาล เป็นคู่มือเหมือนกระดาษปริ้นธรรมดา นะครับผม ตัวนี้ เอ่อ Chess Tactic เหมือนกับเป็นใบปลิว เป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับเกม Chess Tactic คือเป็นเกมอีกเกมหนึ่งของเขา เป็นเหมือนกับเป็นแบบ เป็นหมากรุกเนี่ยแหละ แต่เป็นหมากรุกที่อ่า แต่ละ character มันจะมีวิธีเดินของเขาอะไรประมาณเนี้ย นะ เอาจริงๆนะ ผมว่าไอตัว โปสเตอร์ของตัวเกมเนี่ยมันยังดูดีกว่าคู่มือการเล่นเลย อ่ะ อันนี้ก็ผ่านไป อ่ะ มีโปสเตอร์อีกอันนึงแล้วเหรอ นั่นสิเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นโปสเตอร์เป็นโฆษณานะครับ ผมวางคู่มือไว้โปสเตอร์โฆษณาผมขอออกก่อนนะ อ่า ที่หลายๆคนพูดถึงนะครับ อุปกรณ์หนึ่งอย่างของ QuestMaster ที่น่าสนใจมันคือตัวนี้นะ เป็นบอร์ด แต่มันเป็นบอร์ดผ้าล่ะ นึกออกไหม มันเป็นผ้า นะครับ นะ แล้วก็มีเป็นบอร์ดขึ้นมาอีกอันหนึ่งคุณภาพเหมือนกับ โอเคนะ ชัดเจน นะครับผม แล้วอย่างที่บอกคือลักษณะเกมมันเหมือน Monopoly เหมือนเหมือนตัวเกมเศรษฐีก็คือ มีจุดเริ่มเดินแล้วก็เดินไปตามจุดจุดจุดต่างๆ อะไรประมาณนี้ละมั้ง สกรีนให้ดูใกล้ๆก็คือดูชัดเจนดีนะครับผม มันเหมือนกับว่ามันเป็นเนื้อที่ขึ้นมาจากผ้าอีก ผมก็บอกไม่ถูกว่าวิธีนี้เขาเรียกว่าอะไรสกรีนหรือว่าอะไรไม่รู้คือเหมือนกับว่า ลักษณะเหมือนเป็นสองชั้นอะตัวผ้ามันจะบางนะ แต่ตัวบอร์ดมันก็จะหนาขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่แบบน่าสนใจคือเป็นบอร์ดผ้านะครับผมตัวบอร์ดมันก็จะ ถ้าไม่ได้พับเละจนยับเยินอะไรผมว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าจะลอกเท่าไหร่ นะ ด้านหลังก็เป็นสีน้ำตาลธรรมดา นะครับ โอเค พับบอร์ดเก็บไปก่อน ต่อไปมาดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ก็มีการ์ดนะ การ์ดให้มาสองชุด นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ เป็นตัวละครซึ่งเป็นมินิ miniature แล้วแหละ เรียกเป็น miniature ได้ไหม มันเหมือนกับเป็นก็เป็นตุ๊กตุ่นของที่บ้านเรานะ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา มี paint สีมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็ ถือว่าโอเคนะ คุณภาพเดี๋ยวขอแกะดูนิดนึง มี นี่คืออะไรอ่ะ เป็นเต๋าเหรอ น่าจะเป็นเต๋า แล้วก็ให้เรามาติดสติกเกอร์เองละมั้ง ถ้าผมเดา นี่ไง ใช่ เขามีสติกเกอร์ให้ นะครับ หวังว่าคงจะมีวิธีติดนะ เนี่ยก็คือตัวตัว เต๋าให้มาสองอัน ก็คือเป็นการ เอาจริงๆก็อาจจะเป็นการลดต้นทุนแหละ ทำเป็นลูกบาศก์สี่ เออลูกบาศก์ หกด้านมาแล้วก็ติดสติกเกอร์เอาดีกว่าไปสลักลูกเต๋าเป็น customize เนาะ น่าจะถูกลง ตัวละครมีให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว นะครับผมแต่ละตัวก็ดูจากนี่แล้วก็หน้าตาพวกหน้าตาอาชีพก็น่าจะแตกต่างกันไป นะ อืม ก็ลักษณะเหมือนกับ บอกไม่ถูก คือจะว่า ก็ก็คือโอเคแหละ น่าจะคุ้มราคาแหละนะ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม อ่า ตัวนี้บอร์ดวางไว้ก่อน ตัวนี้เป็นการ์ดนะ ซึ่ง การ์ดข้างหลังนี่ผมแกะดูเลยแล้วกันว่าคุณภาพการ์ดเป็นยังไง ทีแรกก็นึกว่าจะใช้เวลา unbox ไม่นาน ดูไปดูมาก็พูดไปเรื่อยๆก็นานเหมือนกันเนาะ โอเค การ์ดก็จะบางๆนะครับ เป็น เป็นการ์ดบางๆอ่อนเลยแหละ นะ อาจจะต้องใช้ รักษานิดนึง ไม่ได้เป็นการ์ดแข็งเหมือนกับ CardGame ทั่วไปที่พวกเราเคยเล่นกัน นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดด้านหลังเป็นการ์ด item นะ อ่ะ ตรงนี้เป็น item หมดเลย นะครับผม หน้าการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้ Baby Dragon มีแบบ มีตัวอะไร มีรูป แล้วก็มีคำอธิบายทำอะไรได้ก็คือเป็นเกมไทยๆ ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้น ไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมาก นะครับผม ไปดูการ์ดให้จบก่อนละกัน การ์ดชุดที่สองนะ การ์ดชุดที่สองอันนี้จะมีอะไรบ้าง โอเค ฉีกเลยนะ ดูจากหลังการ์ดตัวนี้สีเทานี่เป็น event card นะครับ event card โอเค แล้วตรงนี้ อะไรเอ่ย มีการ์ด character ตรงนี้เป็น character อันนี้ล่ะ เหมือนเป็นปราสาทนี่ character สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม เวลาจัดเรียงมาอาจจะเป็นการแบบจัดเรียงแล้วก็ใส่ถุงมา เพราะฉะนั้นคือด้านหน้าด้านหลังมันก็กลับหัวกันนิดหน่อย ตัวการ์ตูนน่ารักจังเลย นะ ไหนลองดูเทียบกันดิ อืม อยากให้หน้าเหมือนกันหน่อยก็ยังดี <laughs> ก็โอเค ก็โอเค ถือว่าโอเค สำหรับราคาแล้วก็ของที่ทำในไทยคุณภาพได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับผม มีการ์ด character แปดตัว มีการ์ดอีเวนต์ไหนดูหน้าอีเวนต์แป๊บหนึ่ง อืม นะ ทอยลูกเต๋าแดงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูวิธีเล่น คือคนที่เคยเล่นอยู่แล้วอาจจะคุ้นเคยผมไม่แน่ใจ เพราะว่าได้ยินมาว่าตัว Revival เนี่ยมีการปรับปรุง artwork หรือว่าปรับปรุงหน้าการ์ดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ผมพอดีผมยังไม่เคยเล่นผมก็เลยบอกความแตกต่างไม่ได้ สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยอาจจะ เห็นอยู่ว่ามันต่างกันยังไง นะ อันนี้ นักบวชเริ่มต้นที่นี่เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจุดสตาร์ทหรือเปล่า นะ ก็คือเป็นมีอยู่ห้าใบเป็นจุดสตาร์ทของแต่ละตัว นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่จะได้ดูกันคืออันนี้ นะ อืม ตัวนี้น่าจะเป็น Health Track ไหม ใช่ปะ เดาว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่ามันให้หมุน Health ได้ นะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว อืม คุณภาพก็เป็นกระดาษแข็งสองอันประกบกัน ถือว่าโอเค พอใช้ได้แหละ ก็ ก็ดูน่าจะแน่นหนาพอสมควร ก็เวลาเล่นอาจจะต้องรักษานิดนึง นะครับผม ก็อันนี้คือเป็นชุดสำหรับชุดหลักนะ ตัว QuestMaster ชุดหลักนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นิดนึง เวลากางบอร์ดแล้วตัว พวก มีพวกนี้มาอยู่บนบอร์ดจะเป็นยังไง ก็ถือว่าขนาดโอเคนะ เพราะว่าคือ คือแป้นข้างล่างเนี่ยกับตัวที่วางเนี่ยมันพอดีเลย นะ โอเคป่ะ เวลาเดิน เวลาเดินอะไรเงี้ย ก็ถือโอเคแหละ โอเค นี่คือตัวหลักนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะตัวเสริมของ QuestMaster นั่นคือตัว Hydra Warrock Hydra Warrock อืม โอเค มาดูคำอธิบายนิดนึง เขาบอกว่าชุด Hydra Warlock เนี่ยเป็นชุดเสริมของเกมกระดาน QuestMaster เพื่อเสริมความอรรถรสในการเล่น QuestMaster นะ ผู้เล่นจะได้ผจญภัยในเกาะ Hydra สนุกตื่นเต้นเร้าใจกับการผจญภัยของตัวละครแต่ละอาชีพ ร่วมการต่อสู้กับ Hydra ที่เกาะ Warlock ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูกันซิว่ามันเป็นเสริมในแง่ไหน โอเค เป็นซองแบบดึงออกมาอย่างนี้นะ อ่า ตัวนี้ เป็นการ์ดเหรอ เหมือนจะเป็นการ์ดเพิ่ม อันนี้ Treasure เมื่อเราชนะ Hydra ตรงนี้มาเป็นแบบเป็นสติกเกอร์ติดมานะครับ ใหญ่กว่าการ์ดของที่เล่นเมื่อกี้จากชุดหลักนะ นี่คู่มือการเล่นและแผนที่ คู่มือการเล่นเป็นกระดาษแบบปริ้นสองด้านประมาณนี้นะ ยับมาด้วย นิดนึงละอ่ะโอเค มีด้านหน้าด้านหลัง เมื่อชนะได้ได้อะไรอ่ะโอเค แล้วก็จะได้ตัวเต๋ามา อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นตัวละครที่ต้องแบบพับ ก็คือแทนที่จะได้เป็น miniature มาได้เป็นตัวกระดาษมาอย่างนี้แทนเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดู แล้วก็มีตัวเหมือนเมื่อกี้เนาะ ตัว track health เพิ่มนะครับ เพิ่มได้อีกสี่ด้วยกับสี่ตัวนะ ไม่แกะแล้วกันนะ เพราะมันเหมือนกัน ได้เต๋าเพิ่ม แล้วก็มีหน้าเต๋าเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องมาดูวิธีว่าเล่นยังไง มีการ์ดด้วยนะ นักเวทชายนะครับ ขนาดก็น่าจะเหมือนกัน ขอดูสักคนแล้วกันว่าข้างในมันให้อะไรมาบ้างนะ ตัว index ของชุดเนี้ย ชุดไฮด้าเนี่ยมันเป็นฟองน้ำเลยล่ะ เนี่ยดูดิ เป็นฟองน้ำตัดมาเป็นเข้าช่องนะ ถามว่าดีไหมอืม ผมชอบแบบเป็นกระดาษหรือว่าเป็นช่องแข็งๆมากกว่านะ แต่ว่ามันก็กันกระแทกได้ล่ะนะครับ ตัวนี้ก็มีมีการ์ด character ข้างหลังไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เสร็จแล้วตัวนี้เป็น treasure เมื่อกี้มันเป็น item ใช่ไหม treasure อันนี้เป็น item อยู่นี่ ฟึบ อันนี้เป็น item นะ อืม ก็ได้การ์ดเพิ่มมาล่ะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันใช้ทำอะไรได้กับชุดนี้ มันจะประกอบกับชุดตัวหลักได้ยังไงนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูคร่าวๆตอนนี้ ขอ อ้อ ใช่ ยังไม่ได้พูดถึงตัวนี้เลย เกาะแห่งไฮดรา ได้ ได้บอร์ดอันใหม่มาอันนึง แต่ว่าไซส์น่าจะเป็นประมาณกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับผม ก็คือเล็กลงประมาณสองเท่า สองถึงสามเท่าอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมันน่าจะเป็นเกม เป็นภาคแยกเลยแหละ เป็นภาคแยกภาคเสริมมาจากภาคเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวไฮดรานะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ดูไอ้นี่คร่าวๆนิดนึงแล้วกันว่าชุด Small World ที่ผมให้มาเนี่ย เพราะยังไงมันก็เป็นชุดของ QuestMaster เนาะ โอเค สุดท้ายละ สุดท้ายละ ตัว Small World นะครับผม ตัว Small World Package ก็เป็นพลาสติกทั่วไป อืม ดูแพ็กเกจกัน แพ็กเกจจะเหมือนกันหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็คือเป็นกระดาษ ลองนึกถึง เขาเรียกอะไรดีอะ เคยไปเซเว่นแล้วเห็นพวก CardGame ที่ขายในเซเว่นไหม พวกแวนการ์ด พวกอะไรอะ ประมาณนั้นนะมั้ง คือมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือมันก็จะเป็นมาตรฐานของมันอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่แบบ เล่น BoardGame มาจนชินแล้วเนี่ย คุณภาพอย่างนี้ก็อาจจะ ถือว่าต่ำไปสักนิดหนึ่งนะ โอเคครับ ก็คือแกะจากกล่องมาก็เป็นถาดอย่างนี้เลย มีอย่างนี้เหรอ เป็น index เป็นกระดาษแข็งตัด ธรรมดา นะครับ ให้อะไรมาบ้าง น่าจะต้องแกะถึงจะเห็น อย่างที่บอกมันเป็นแนวแนวงูตกกระไดนะครับ งูตกกระไดคือทอยเต๋าแล้วก็เดินตามจำนวนช่อง สิ่งที่เราได้มาก็คือ คู่มือ อันนี้น่าจะไซส์ บี ห้า เล็กกว่า เอ สี่ อีกนะครับ เป็นขาวดำ แล้วก็มี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหมากเดินนะฮะ หมากเดินให้มาทั้งหมด ห้า ตัว ซึ่งจะเอามาประกอบกับ สติกเกอร์ตัวนี้นะ หมากเดิน ลูกเต๋า ธรรมดา ธรรมดา หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ มีบอร์ดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บอร์ด ก็ บอร์ดเนี่ยไซส์ประมาณสัก หนึ่ง คืบคูณหนึ่ง คืบ นะ หก อัน มีสตาร์ท น่าจะต้องเอามาประกอบกัน นี่แผนที่มีทั้งหมด หก แผ่น นะครับ แล้วก็ สามารถแยกกันแล้วเอามาต่อกันได้ หมุนปรับเปลี่ยนทิศทางวางได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความต้องการและความคิดสร้างสรรค์ เริ่มเล่นเพียงสองหรือใช้ทั้งหมดหกแผนที่ก็ได้แล้วแต่ตกลงกัน ก็คือแบบ เออ มันแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เนี้ยมันมาต่อกันได้ใช่ไหม ตรงกลางเห็นปะมันต่อกัน หรือถ้าเราหมุนนะถ้าเราหมุนหมุนอย่างนี้ก็ต่อไม่ได้เดี๋ยววะ แล้วเราจะพลิกแพลงไง อันเนี้ย น่าจะต้องต่ออันนี้แหละ อ่ะ สามได้ อย่างนี้ใช่ไหม เบอร์สาม เบอร์สี่ อันนี้ต่อได้ เบอร์ห้า อันนี้ต่อได้ เบอร์หก อันนี้ต่อได้ เบอร์หกต่อได้ไหม เบอร์หกมันต้องไปต่อฝั่งนี้แล้วอะ เพราะฉะนั้นคือมันต้องมีอะไรที่ เชื่อม ผมว่าจริงๆเล่นกันหก ก็น่าจะเล่นกันหกอันมั้ง แล้วแต่อย่างแรกๆลองลองเริ่มดูก่อนอาจจะยังไม่รู้กฎแต่ต้องรู้ว่ามันต่อยังไง นะครับผมคุณภาพก็เป็นกระดาษแข็ง ข้างหลังทำมาเป็นสีดำก็โอเคดูดีนะดีกว่าจะเป็นดีกว่าจะเป็นแบบการ์ดกระดาษแบบสีเทาๆอย่างนี้ นะหนาก็พอสมควร นะครับสีสันก็ชัดเจนมีการแบ่งคลาสว่าเป็นตัวอะไรพอมันพอมันประกอบกันแล้วเนี่ย รายละเอียดมันน่าจะเพิ่มขึ้นมาแหละว่าแต่ละช่องมันคืออะไร นะก็เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนงูตกกระไดคือเดินมาเจอช่องนี้ถอยหลังหนึ่งช่องถอยมาเจออะไรเจรจาสันติภาพเจรจาไม่สำเร็จอะไรเงี้ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกมง่ายๆประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อน ประเด็นคือที่ไม่เข้าใจคือไอ้ตัวเนี้ยให้มาทำไมมันดูเหมือนกั้นอะไรไม่ได้เลย มันกั้นอะไรได้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ครับผมก็ เอ่อ สิ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงอ๋อเมื่อกี้มีนะ เกือบลืมไปของแถมอันนี้ตัว Small World อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ก็คือเป็น Hydra Warlock นะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงคือตัวนี้ การ์ดแถมสองอันอันนี้ตัวนี้เป็นของ QuestMaster ผมยังไม่แน่ใจว่าเล่นยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนนะเขาบอกว่าเป็นการ์ดสัตว์เลี้ยง การ์ดสัตว์เลี้ยงซึ่งจะมีมาเฉพาะในชุด Revival คือสำหรับคนที่ pre-order รอบนี้เท่านั้นนะเขาบอกว่าถึงต่อไปเขาจะมีการรีเมคต่อให้เขาจะรีเมคตัว QuestMaster ชุดต่อไปอีกมันก็จะเป็นภาคอื่นไปเลยซึ่งไอตัวนี้มันจะไม่ได้แถม ก็จะแถมสัตว์เลี้ยงมาสี่ตัวยูนิคอร์นเขาทอง ฉลามเมกาเมาส์สุนัขเขาดาบเปกัสซัสสีรุ้งน่ารักเชีย นะมันก็จะบอกว่าเนี่ยเมื่อผู้เล่นตกปราสาทตัวเองสามารถเรียกสัตว์เลี้ยงได้อะไรอย่างนี้ก็จะมีเงื่อนไขในการเรียกสัตว์เลี้ยง น่าจะเหมือนกันอันนี้คือที่เขาแถมมานะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันจะไปเข้ากับชุด QuestMaster ยังไง ส่วนตัวนี้เป็นคูปองแถมมาสองร้อยสำหรับ ถ้าจะซื้อเกมในค่ายของเขาเพิ่มนะสองร้อยแต่ว่าสองร้อยเนี่ยต้องซื้อขั้นต่ำห้าร้อยนะถึงจะลดได้สองร้อย นะครับ ซึ่งเกมเขาก็อย่างที่เขาโฆษณามาตอนแรกๆแหละเมื่อกี้มีเชสมีอะไรอย่างเงี้ยหรือจะซื้อของการ์ด Summoner Master ก็ได้ ไอตัวนี้จะเป็นการ์ดแถม อ่าเป็น promo card ที่แถมมานะรู้สึกจะตัดลำบาก ชึบ ชิ้นสุดท้ายละที่เราจะโชว์ให้ดูเป็น promo card นะครับ ฉีกเลยแล้วกัน นี่เป็น promo card ผมไม่แน่ใจว่าเป็น promo card ของเซตอะไรเนี่ยโอ้ Summoner Master จริงๆการ์ด Summoner Master ทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะ คือด้านหลังการ์ดเป็นแบบมันๆเงาๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวการ์ดค่อนข้างหนา นะเทียบกับตัวการ์ดของตัว QuestMaster ที่ให้ดูเมื่อกี้แล้วเนี่ย ผมว่ามันจะ ดูดิ เห็นไหม เทียบความหนาแล้วเห็นพอพอจะเห็นไหมครับ ตัวเนี่ยค่อนข้างหนานะ ตัวนี้มันจะบางๆนะ คือเหมือนกับว่า QuestMaster เขาทำมาเพื่อแบบ ขัดตะทับเหรอหรือไง ก็คือว่าเนี่ยการ์ด QuestMaster ทำมาดูดีใช่ไหมหนาแข็งหลังการ์ดมีอะไรสวยงาม ด้านหน้าก็แบบ สกรีน ตัวนี้เหมือนแบบกระดาษการ์ดกระดาษกล่อง ของขนมอะไรประมาณเนี้ยด้านด้านตัวนี้แบบเป็นกระดาษด้านสีสวยเชียว นะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกแบบเหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์หลักของเขา เขาก็เลยทำมาดีมาก ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเซตของอะไร แต่มันเป็นตัวละคร ขอดูซิมี อะไรบอกปะ Black Chase มั้ง น่าจะเป็นชุดของ Black Chase นะ ซึ่งผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อย่างที่บอกคือผมพลาดไป ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่ามันเป็นชุดที่แบบตัวละครที่มันเข้าชุดกับ Summoner Master เนี่ย ผมอาจจะ สั่งเป็นชุดนั้นมาแทนก็ได้ อ้าว โอเคครับผมก็ เป็นการ unbox ให้ดูว่าเกมของคนไทย ไม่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 ใช่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือของค่ายที่ทำตัว QuestMaster Revival ไหนๆก็ สั่งมาแล้วก็เลยแกะให้ดูกัน นะครับผมโดยรวมผมว่า อุปกรณ์เทียบกับราคาแล้วนะ มันก็ ก็พอรับได้ล่ะ นะครับผมแต่ด้วยความคาดหวังแล้วนะ ก็อยากจะให้คุณภาพดีกว่านี้ นะ โอเคครับผมสำหรับ วันนี้แกะกล่องตัว QuestMaster Revival ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจตอนนี้ มันคงไม่มีขายแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็น pre-order แล้วเขาก็ปิด pre-order ไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นะ ก็อาจจะต้องลองดูนะครับ ว่าจะมีคนที่จะปล่อยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ แล้วก็ส่วน gameplay เนี่ย จะมีให้ดูไหมก็เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง เพราะว่ามันยังมันไม่ใช่เกมสำหรับทีมโดดเดี่ยวเลย แค่ซื้อมาก็เลยมา unbox ให้ดู นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้กับตัว QuestMaster Revival นะครับ สวัสดีครับ